ม่นล่ะเนาะ
เห็นไหม งามแท้ ปาด
หาบ่ทันทั่วเด้นี่
ดอกใหญ่อีหลีเนาะต้นอยู่นี่ โอ้ย ใหญ่คัก นี่ เด้อพี่น้อง เขาเจ้าอยู่จั่งซี้แหละ สี่ดอก นี่ดอกที่ห้า นี่ ไป เก็บกันเลย อ้าว พี่เปรมเจ้าตัด
โอ้ย ใส่แต่ดอกเดียว
ดอกแข็งอยู่เนาะ ดอกยังแข็งอยู่นี่ ดอกงาม เอาไปเลย ดอกงามๆ
โอ้ย ดีดี
ตออแตะแอะอยู่พี่น้อง
โอ้ย ตัดโลด มันไปผสมกันแล้วมันล้างยาก
แม่นบ่ เอาโลด โอเคซั่น อุ้ย งามแท้ดอกนี่ เฮ้ย งาม
คันมันนั่งเปิดนี่บ่
นี่ โอ้ย เห็ดเผิ้งดำ โอ้ เห็ดดำ เห็ดดำ บ่แม่นเห็ดเผิ้ง
ขึ้นมาบ่ได้มันก็เน่าเนาะ
เพราะว่าดอกมันสิน้อยๆ เนาะ ดอกมันน้อยๆ จังซี้ นี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่ ดอกงามๆ เลยนี่ โอ้ จับแฮงบ่ได้ มีแต่สิหลุดนะคะ นะคะ เดี๋ยวส่องก่อน มีอีกบ่ บานมาแล้ว หล่นไปนำก็มี นี่ เน่า โอ้ ได้อยู่นี่ โอ้ ค่อนข้างเน่า เบิ่งพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ อยู่จั่งซี้ล่ะ ดอกน้อยๆ นี่ ตะเปาะตะแปะจั่งซี้นะคะ เบิ่ง ดอกน้อยๆ จั่งซี้นะคะ เห็ดดำเพิ่นสิออก เพิ่นสิอันน้อยๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อู้ย เบิ่งแหน่ พอดีเลยเด้นี่ <laughs> น้อย น้อยๆ นะคะ เดี๋ยวไปล้างดีๆ เนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ ขาเพิ่นสิเป็น เอาออกค่ะ เอาออกค่ะ ดอกมันยังแข็งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง งามเลย